สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของ Vit phudin นะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายงามนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ FC พี่น้องครับ หลังจากที่ผม ถ่ายทำคลิปพลายเอกชัยสร้างเผือกนะครับ ซึ่ง FC พี่น้องสายงัวควายก็สงสัยนะครับ คือบ่เห็นถ่ายคลิป ควายให้เบิงบ่เห็นถ่ายคลิปงัวให้เบิงนะครับมื้อนี้ก็ มา เบิงควายงามนะครับ FC พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับคุณแม่ชื่อว่าหยังครับ
แต่ว่าคมแม่คมควายงาม
แม่คมควายงาม อยู่บ้านใดก่อนแม่เนี่ย
บ้านหนองจิก
บ้านหนองจิกท่าแร่
จ้า
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ควายนครเฮานี่มีจักตัวแม่
มีสาม
มีสามตัว
จ้า
ตัวแม่ตัวใหญ่ๆนั่นสายใดแม่
สายใบหยก
เป็นลูกของใบหยกบ่ครับ
เป็นลูกของใบหยกกับแม่คำ
โอ้สูงหลายปานใดแม่ควายตัวนั้น
150ขึ้นแล้ว
สูง150ขึ้น
จ้า
นี่นะครับ FC พี่น้องครับ สูง150บวกนะครับ นี่นะครับสายใบหยกก็คือหน้าเขาเพิ่นมันสิแคบนะครับ เขาอาจสิบ่เปิดบ่กว้างนะครับแต่ว่าส่วนสูงนี่ได้เลยนะครับ150บวก นี่คือผลงานของแม่เมื่อกี้นะครับ เพิ่นมีลูก2ตัวนะครับ FC พี่น้องครับ เพิ่นชื่อว่าจังไดแม่ควายตัวนี้
แม่ออมสิน
ชื่อว่าแม่ออมสิน
จ้า
เพิ่นมีลูกจักตัวแล้วเพิ่นอยู่กับแม่เนี่ย
สองสามในท้อง
มี2ตัว2ตัวที่ยืนอยู่หันบ่ครับนั่น
จ้า
ตัว3คือท้องได้จักเดือนละแม่ตอนนี้
ในท้อง 2 เดือนแล้ว
ท้องได้2 เดือน
จ้า
ท้องกับตัวไหนแม่
เงินอุทัย
ท้องกับเงินอุทัยได้2 เดือน
จ้า
โอ้
บอกก็ขึ้น
แม่ถ้าสมมติว่าพี่น้อง FC เพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นที่ขอแม่นี่แม่เปิดราคาบ่
แม่บ่ทันเปิดแม่อยากเบิ่งลูกเงินอุทัยก่อน
อยากเบิ่งลูกของเงินอุทัยก่อน
จ้า
พอท่านเปิดราคา
บ่ทันเปิดราคา
มีคนเคยมาขอแบ่งแม่หรือยังครับนี่
มีอยู่แม่หังบ่แบ่ง <laughs> มันเหลือ3ตัวหนึ่ง
เพิ่นให้หลายปานใดครับ
เพิ่นก็ให้หลายอยู่ให้แม่กับลูกเพิ่นน้อย5 ล้าน
กับลูกเถิกน้อย5 ล้าน
จ้า
แม่ยังบ่ทันว่าแบ่ง
บ่ทันว่าบ่แบ่ง
โอ้นี่นะครับพี่น้องเบิ่ง ขวัญปิดสวาบเลยนะครับขวัญปิดไทย นี่นะครับ เป็นลูกของใบหยกบ่แม่
ลูกของใบหยก
แม่ออมสินนี่เป็นลูกของใบหยกสูง150บวกบ่ครับ
จ้า
แม่สูงหลายปานใดแม่
150
แม่สูง 150ควายตัวนี้สูงกว่าแม่นะครับ
จ้า
นี่นะครับเบิ่งส่วนสูงของควายกับ หัวของคุณแม่เพิ่นนะครับ ว่าสูงไงปานใดนะครับ FC พี่น้องครับ อันตัวซ้ายมือเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่
เป็นตัวแม่
จ้า
เพิ่นเป็นลูกของตัวไหนครับ
ลูกของเก่าเจริญ
เป็นลูกของเก่าเจริญเพิ่นได้จักปีจักขวบแล้ว
จ้า ปี 10 เดือน
ปี10 เดือน
จ้า
ตอนนี้เพิ่นท้องหรือยัง
ท้องแล้วท้องกับทองสุข
ท้องกับทองสุขวิไลฟาร์มนี่บ่
จ้าจ้า
ที่
ตามเลย
เป็นควายของ
ของพอไร
พ่อไร่เนาะครับเนาะ
จ้า
นี่นะครับท้องอยู่กับเจ้าทองสุข ที่วิไลฟาร์มเพิ่นซื้อมาจากชลบุรีบ้านบึงที่พี่น้อง FC ได้หูข่าวกันนะครับ ท้องได้จักเดือนก่อนแม่
2 เดือนแล้ว2 เดือน 10 มื้อ
ท้องได้2 เดือน 10 มื้อ เพิ่นสูงหลายปานใดแม่นั่งนี่
ย่างในบ่แม่นสิ145แล้ว145
สูงประมาณ145บวก
จ้า
เป็นลูกของเก่าเจริญ
จ้า
ท้องอยู่กับเจ้าทองสุข
จ้า
โอ้เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่ง คิงเพิ่นงามนะครับ FC พี่น้องครับ อันแม่ลูกนี่บอกเพิ่นมาให้เท่าไหร่ก็แม่
ให้500,000
500,000หรือ5 ล้าน
500,000น่ะตัวทกน้อยน่ะ
อ๋อเฉพาะตัวเถิกน้อยนั่นคือ500,000
จ้า จ้า
แต่กับแม่ได้เพิ่นหาหลาย
กับแม่เป็น5 ล้าน
ถ้ารวมกับแม่5 ล้าน แต่ว่าแม่บ่ขาย
บ่ขาย
ตัวเถิกน้อยที่ว่า500,000เป็นลูกตัวไหน
ตัวบักล้านห้า
ลูกของเจ้าล้าน500,000
จ้าของวิไลฟาร์ม
โอ้เป็นพ่อพันธุ์ควายอยู่วิไลฟาร์มนะครับพ่อควายตัวนี้ ได้จักเดือนละแม่
8 เดือน
ได้8 เดือน เอาแม่คมผมขอเบอร์โทรแม่คมไว้แน่
จ้า 086
086
852
852
9133
9133
จ้า
แม่คมบ้านหนองจิกทาแร่
จ้าแม่คมบ้านหนองจิก
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ FC พี่น้องผู้ใดอยากมาเบิงควายแม่คมกะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
มีแต่ตัวงามๆนะครับ
เบอร์นี้
FC พี่น้องครับ ครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากถึง FC พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิทย์ ภูดินนำนะครับ ผมก็จะพาไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งช้างเผือกนะครับ ซึ่งพลายเอกชัยก็ได้รับความสนใจจาก FC พี่น้องประชาชนคนไทย การย่างล้นหลามนะครับ FC พี่น้องครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ